ไม่ชัด โอเคนะคะ ทุกคนไปโหลดแอป TikTok มานะคะ TikTok นี่นะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ไปโหลดมานะคะ แล้วก็เข้าไปใน TikTok เลยนะคะ นี่นะคะ แอปนี้นะคะ อี้ขอใช้ปากกาด้วยนะ เพราะว่าเป็นการอัดคลิปให้ทุกคนไปในตัวด้วยนะคะ จะได้ไปดูย้อนหลังได้เนาะ เข้ามานะคะ มันก็จะโฆษณานะ เราก็เลื่อนนะคะ เข้ามาก็คือเราจะเห็นคลิปของ หลายๆคนเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะที่เราจะต้องไปทำนะคะ ก็คือ เรามาที่นี่ค่ะ ตรงชั้นตรงนี้ค่ะ ชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มาสมัครสมาชิกก่อนค่ะ สมัครสมาชิกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ก็กดเข้าไปสมัครเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีให้เราสมัครได้หลายช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะคะ Facebook Google นะคะ Line Twitter หรือว่า KakaoTalk เนาะ อันเนี้ยเราสมัครได้หมดเลยนะคะ อันเนี้ยอี้จะไม่ได้ไปสมัครให้ทุกคนดูเนาะ เราจะลองกดเข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะคะ อันนี้เขาก็จะให้เรากรอกนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เราก็กรอกรายละเอียดให้ครบเนาะ แล้วก็ไม่ยากค่ะ กรอกรายละเอียดให้ครบแล้วมันก็จะไปที่หน้า TikTok เนาะ แต่อันนี้อี้สมัครผ่าน Facebook ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวอี้จะเข้า Facebook เลยนะ ค่ะ กดเข้าไปใน Facebook นะคะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูที่บัญชีชั้นตรงนี้นะคะ คือโปรไฟล์ของเรานะคะ โปรไฟล์ของเรา เราก็มาแก้ไขโปรไฟล์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปแก้ไขนะคะ มันก็จะมีให้เราค่ะ เปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็ เราไปเปลี่ยนรูปกันก่อนเนาะ เลือกรูปนะคะ จากแกลเลอรี่ของเรานะคะ อันนี้ก็คือรูปที่เรา ถ่ายนะคะ เราก็เลือกไปเลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนให้มันพอดีกรอบนะคะ แล้วก็บันทึกนะคะ กดบันทึกตรงนี้นะคะ กดบันทึกเสร็จแล้วรูปเราก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนชื่อค่ะ ไปเปลี่ยนชื่อตรงช่องนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อนะคะ เราพิมพ์ชื่อของเราเลยค่ะ เขาจะให้พิมพ์แค่ 30 ตัวอักษรนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ กดบันทึกนะคะ อันนี้เราไม่ได้แก้เนาะ เราก็กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ชื่อผู้ใช้งานเราก็ไปเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ไปเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับเรานะคะ เวลาที่ เราแชร์นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ www.tiktok.com อันนี้คือเวลาเราแชร์มันจะขึ้นเป็นชื่อของเรา ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เราก็ไปแก้เนาะ แล้วก็กดบันทึกเช่นกันนะคะ กดบันทึกตรงนี้ กดบันทึกตรงนี้เนาะ อันนี้คือเขาบอกว่าตั้งชื่อผู้ใช้งานหรือไม่ คุณสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานได้เพียง1ครั้งใน 30 วัน ก็คือจะเปลี่ยนบ่อยๆไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เราสามารถนะคะไปเพิ่มนะคะ เพิ่มประวัติตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มข้อมูล Instagram YouTube ของเราได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หลายๆคนนะคะที่เป็น เน็ตไอดอลเนาะ ที่เป็นถ้าเราอะค่ะ มีช่องพวกช่อง Instagram YouTube Twitter อยู่แล้ว เราควรจะใส่พวกนี้ไปนะคะ เราควรจะใส่ข้อมูลพวกนี้ไปค่ะ เพราะว่า ครีเอเตอร์หลายคนนะคะ ที่เขาอะประสบความสำเร็จในการเล่น TikTok แล้วคนอะไปตามใน YouTube นะคะ ใน Facebook คือยอดติดตามอะ ขึ้นสูงเร็วมากนะคะ อันนี้ก็คือการแก้โปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าโปรไฟล์มันก็จะมีว่าเรากำลังติดตามใครนะคะ แล้วมีคนติดตามเรากี่คนนะคะ ตรงนี้แล้วก็เราถูกใจ นะคะ มีคนถูกใจเรากี่ครั้งนะคะ อันนี้เขาก็จะบอกข้อมูลตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราไปที่หน้าหลักนะคะ เราไปดูหน้าหลักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวอีจะพาทุกคนไป เที่ยว TikTok นะคะ นี่ หน้าหลักนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอของหลายๆคนเนาะ หลายๆคนนะคะ คือคลิปนะคะ มันก็จะมี คลิป ที่เรากำลังติดตาม อันนี้คือเรากดติดตามเขาอยู่นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ คือเราติดตามเขาอยู่ และก็ มีคลิปของสำหรับคุณก็คือเราชอบดูคลิปอะไรเยอะๆอะค่ะ มันก็จะเด้งมาที่หน้าฟีดของเราเยอะนะคะ อันนี้มันก็เลื่อนไปค่ะ
มีแต่คน
วิธีการสมมุติว่าเราดูคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่มาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังอ้ายมาปลลนใจ
อันนี้คือกดไลค์ตรงนี้ได้นะคะกดไลค์เพื่อนเนาะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อยู่ตรงนี้นะคะคอมเมนต์ตรงนี้อันนี้คือกดแชร์ค่ะ
ส่งมาให้เบิดมีอยู่พอได้
อันนี้คือกดแชร์นะคะ
หัวใจ ของ
นี่แนะนำเครื่องมือนะคะใน TikTok เนาะตรงนี้คือเพลงนะคะ
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่มาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังอ้ายมาปลลนใจ
ตรงนี้คือเพล งที่ คลิปเล่นอยู่เนาะ ตรงนี้ก็คือแคปชั่นของเขานะคะตรงนี้คือแคปชั่นนะคะ
ส่งมาให้เบิดมีอยู่พอได้ หัวใจ
แล้วก็
ของ
วิธีการเล่นนะคะ ก็คือถ้าสมมติเราเลื่อนไปแล้วเราชอบ เราอยากจะทำตามคนเนี้ย นะคะ เราอยากจะทำตามคลิปนี้นะคะ เราอยากทำตาม ทำยังไงนะคะ เอาเพลงนี้เลยเนาะ เราก็ไปที่กดไปที่เพลงนี้ค่ะ กดไปที่เพลงตรงนี้นะคะ มันก็จะเอาเพลงเมื่อกี้มาให้เราเนาะ มันก็จะมีคลิปของหลายคนที่เขาเล่นเพลงนี้ เพลงเมื่อกี้นะคะ เราก็ดูตัวอย่างว่า เอ๊ะ เขาเต้นยังไงนะคะ เขาเต้นยังไง ทำให้คลิปสนใจได้ยังไงนะคะ เราก็ดูเสร็จนะคะ เราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ ใช้เสียงนี้นะคะ ใช้เสียงนี้ตรง รูปวิดีโอเนี่ยค่ะ ใช้เสียงนี้กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นเพลงเมื่อกี้เนาะ เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์นะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เรานะคะ เอฟเฟกต์เรามาดูซิเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างนะคะ เอฟเฟกต์ก็คือ มันจะมี หน้าค่ะสำหรับใครที่แบบอยากจะสวยเห็นไหม คือฟิลเตอร์ดีมากสำหรับใน TikTok นะ ใครไม่ได้แต่งหน้ายังสวยได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันเตี้ยแป๊บนึง ฟิลเตอร์เขาดีมากนะคะ เนี่ยปากแดงๆเลยนะคะ บางคนไม่ได้แต่งหน้ามานะคะ ก็สวยได้ในแอป TikTok นะคะ อันนี้ก็คือเลือกได้เลยนะคะ นี่นะคะ มีเลื่อนเราลองเลื่อนไปดู มีหลายอย่างมากนะคะ มีแบบหน้าตลกก็มีนะ หน้าตลกแล้วก็มีรูปสัตว์ก็มีเวทมนต์อะไรเยอะแยะเลย เราเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือ เอฟเฟกต์นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างบนจะเป็นเพลงนะคะที่เราใช้นะคะ ส่วนตรงข้างๆนะคะ ข้างๆก็จะมีพลิกหน้ากล้องเนาะ พลิกหน้ากล้องตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือความเร็ว ความเร็วก็คือความเร็วของคลิปนะคะ คลิปวิดีโอเนาะ ว่าเราอยากให้มันช้าหรือเร็วนะคะ คือเพลงอ่ะเนี่ยตรงนี้คือความเร็วของเพลงนะคะ อันนี้ปกติ อันนี้ก็จะเร็วขึ้นนะคะ อันนี้เร็วอีก ไปทางขวาคือเร็วนะคะ ส่วนทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายคือช้าค่ะ อันนี้คือช้าลงนะคะ อันนี้คือช้าลงก็เหมือน slow motion นะคะ อันนี้คือความเร็วเนาะ ส่วนต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นฟิลเตอร์เช่นกันนะคะฟิลเตอร์ก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นรูปเป็นลักษณะแสงเนาะฟิลเตอร์นะคะ ก็นี่นะคะเมื่อกี้แนะนำถึงการอัปโหลดแล้วเนาะการอัปโหลดคลิปนะคะ แล้วก็ เราก็กดเล่นนะคะกดเล่นตรงนี้นะคะ เราเลือกเพลงแล้วนะคะเลือกเพลงแล้วแล้วก็ จะกดอัปโหลดแล้วเนาะ ไม่ใช่จะกดอัปโหลดกดเล่นตรงนี้นะคะเราเลือกเพลงแล้วเราก็กดเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้
มันก็จะมีเพลงมาให้เรานะคะ เล่นเพลงให้จบนะก็เต้นเต้นเต้นนะคะแล้วก็
เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว
เนี่ยเพลงจบนะคะ สวัสดีคุณนัทนะคะคุณนัทวรนัทแล้วก็คุณนัทด้วยนะคะนัทสองนัทเลยนะคะ มันก็จะมีตัวอย่างคลิปให้เราดูนะคะ โอเคนะคะ ได้แบบนี้แล้วเนาะ จากนั้นนะคะเรากดตรงนี้ค่ะ เรามีใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างคลิปนะคะเขาจะให้ดูตัวอย่างคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะกดถัดไปเนาะเราก็ดูตัวอย่างถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเราไม่พอใจนะคะเราก็มากด back ตรงนี้ค่ะ ไปทำคลิปใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ถ้าเรายังไม่พอใจนะ เสียงหายไหมคะเสียงหายไหมคะ ถ้าเราไม่พอใจนะคะเราก็มากดใหม่ได้ค่ะทำใหม่ได้กดใหม่ตรงนี้นะคะ กดทำใหม่ได้เลยนะคะกดกากบาทนะคะแล้วก็เขาจะมีว่าเริ่มใหม่เห็นไหมคะเริ่มใหม่อันนี้คือเริ่มเพลงนี้ใหม่นะคะก็คือเราไปกดเริ่มใหม่ได้นะคะ เริ่มใหม่นะคะอันนี้ก็กดตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะถ้าเราเริ่มใหม่นะคะกดอีกรอบหนึ่ง
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้
อันนี้มันก็จะเล่นให้เรานะคะ
เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว
เราก็ไปเต้นเต้นเต้นตามได้นะคะ ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะโอเค อ่ะถ้าสมมุติว่าเราโอเคแล้วนะคะเราก็มากดตรงนี้นะคะ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้
เขาจะให้เราดูตัวอย่างเนาะ ถ้าเราโอเคกดถัดไปได้เลยค่ะ กดถัดไปนะคะ ค้างเครื่องนี้ค้างนะคะ พอกดถัดไปนะคะเขาก็จะให้เราใส่แคปชั่นนะคะใส่แคปชั่นตรงวิดีโอตรงนี้เนาะแล้วก็กดแคปชั่นเสร็จแล้วนะคะ ใส่แคปชั่นตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมเปิดสาธารณะนะคะแล้วก็ กดตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวให้หมดนะคะ สีเขียวก็คือให้ทุกคนสามารถจะแสดงความคิดเห็นได้เนาะอนุญาตให้ duet ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วก็มากดโพสต์ค่ะ หรือว่าถ้าเรายังไม่กดยังไม่อยากโพสต์นะคะ เราก็มา บันทึกที่แบบร่างก่อนได้เนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมอธิบายการใส่ตัวหนังสือนะคะ คือคลิปนี้ค่ะ เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ได้นะ มีเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็สามารถจะใส่ข้อความได้นะคะ จากตรงนี้ แล้วก็ใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมก็ได้ด้วยนะคะ เอฟเฟกต์ก็จะมีหลายอย่างมากนะคะ นี่นะคะ
ร่างมันไม่มีกระ
มีสติกเกอร์เนาะ
ร่างมันโฟแต่
เอฟเฟกต์จะมีนี่นะ เยอะเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนไปลองกดเล่นได้นะ กดเล่นแล้วก็บันทึกเป็นแบบร่างก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็จากนั้นเนาะใส่ข้อความนะคะ ข้อความก็ใส่ตรงนี้เนาะ ก็มีตรงนี้นะคะ ก็ไปพิมพ์ข้อความได้ค่ะ เราอยากใส่อะไรเข้าไปในคลิปนี้ สมมุติว่าเป็นคลิปให้ความรู้เงี้ยค่ะ ก็เป็นการเขียนให้คนรู้ว่าคลิปนี้เราจะให้อะไรเนาะ เสียงรถช้า เสียงรถดังนิดนึงเนาะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการ ทำคลิปเนาะ หรือถ้าใครไม่เอาก็กดออกไปนะคะ แล้วก็จะแนะนำเรื่องของถ้าเราอยากจะ duet นะคะ คืออยากจะ duet คือเต้นกับคนนี้นะคะ เป็น2ช่องเนาะ เราก็มากดที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะ duet นะคะ กดที่ตรงปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ กดปุ่มแชร์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่ ปุ่ม duet นะคะ duet ตรงนี้นะคะ กดปุ่มแชร์แล้วก็กด duet นะคะ ช้านิดนึง ช้านิดนึงนะคะ มาแล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับการ duet นะ มันก็จะมี เมื่อกี้ ไปปุ่มนี้ใช่ไหมคะ duet เนาะ เดี๋ยว duet ใหม่นะคะ
เฮ้ยระวังโดนหน้ากันนะเนี่ย เล่นอย่างเงี้ย โดนตาบอดเลยนะ
นี่นะคะ duet ก็คือ นะคะเราสามารถที่จะเลือกนะคะ
ครับผมอะไรยิงอยู่บ้านเลย
เลือกโครงเข้าแบบอื่นได้นะคะ
ยิงก็ตีเป้าอยู่นอกเป้า
duet ต่อนะคะ แล้วก็ไปเลือกโครงเค้าโครงได้นะคะ เค้าโครงนะคะ ว่าจะเอาแบบล่าง เอาแบบล่างหรือแบบบนหรืออะไรนะคะ หรือว่าจะสลับข้างก็ได้นะคะ อันเนี้ย ต้นฉบับเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะ แต่อันเนี้ยคือเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะไม่เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ
รักจงรักจง จงหลง จงหลงจงหลงจงหลงมนต์สะกดเดียวนี้
แล้วก็ตรงนี้ค่ะถ้าสมมติว่าทุกคนนะคะอยากจะไปค้นหานะคะ
แล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลง
คลิปอะไรก็ตามเนาะไปที่ค้นหาตรงนี้นะคะ เราก็สามารถจะพิมพ์นะคะ พิมพ์หาได้เนาะ นะจะหาคลิปแม่เพนเนาะ เราก็ลองหาลอง search หาดูนะคะ ลองหาเจ๊เพนดูดิ เจ๊เพนจะเจอไหมเนี่ย เจ๊เพนนะ
รบกวนถามนิดนึง ถ้าผมจะไปแถวบางรัก
เจอเห็นไหมคะ นี่เราพิมพ์หาได้เลยนะคะ พิมพ์หาแล้วก็จะเจอเจ๊เพนนะคะ นี่แบบนี้นะคะ
ผมคุ้นๆ
นี่
พ่อช่าง
นะคะ ก็จะเจอของแม่เพนเต็มเลยนะ ตรงนี้เรามา search หาได้ตรงนี้นะคะ อยากจะ มา search หาตรงนี้นะคะ อยากจะ ดูใครนะคะ อาจารย์บัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราลอง search ดูนะ พวกเกี่ยวกับความรู้เรื่องอาหาร พวกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปลอง search ดูเนาะ แล้วก็ มาดูตรงปุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าเรามาที่ค้นหาค่ะ มันจะมีเทรนด์นะคะ ว่าตอนนี้กระแสไหนมันมาแรงเนาะ คลิปไหนที่เขากำลังเล่นกันนะคะ ก็ไปดูแล้วก็ไปเล่นตามนี้ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราไปเล่น ตาม เพลงที่มันกำลังดังเนี่ยค่ะ เรานะคะอาจจะไป เราก็จะไปอยู่ในกระแสเนาะ คนก็จะ TikTok ก็จะปล่อยให้คนเห็นของเราเยอะขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็จะมีกล่องขาเข้าเนาะ ตรงนี้ที่เป็นเลขบวกเนี่ยก็คือการอัดคลิปเช่นเดียวกันนะคะ อัดคลิปโดยที่เราอะค่ะ เรามากดเลือกเสียงตรงนี้เนาะ เลือกเสียงนะคะ ว่าเราอยากจะเอาเพลงอะไร แล้วถ้าเราชอบร้องเพลงเราก็มาหาเพลงที่นี่นะคะ นี่ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ
พี่โอจะเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ
โอเคนะคะ
เลี้ยวซ้ายตรงแยกที่ว่าใช่ป่ะ
ก็มาค้นหาเพลงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีเพลงให้เราเยอะมากนะคะ แล้วก็มี playlist ให้เราด้วยนะคะ ก็จะมีพวกแบบ challenge เนาะ ประกวดพวกรีมิกอะไรพวกนี้นะคะ เรามาหาในนี้ได้นะ ถ้าใครที่แบบชอบตลกตลกเนาะ ก็จะมาดูพวกเนี่ย พวกบันเทิง พวกคนไทยเป็นคนตลกอะไรเงี้ยนะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ค้นหาได้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือการทำคลิปเองเนาะ ทำคลิปเองใช้เพลงเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องกล่องขาเข้านะคะ ก็คือเขาก็จะบอกว่านี่มีใครมากดถูกใจเราบ้างนะคะ เหมือนใน Facebook นั่นแหละนะ ส่วนนี้ก็คือบัญชีของเรานะคะ บัญชีของฉันนะคะ อันนี้ก็คือ
มีเพียงฉันแค่คนเดียว
เครื่องมือนะคะ เนาะ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 
ประมาณนี้นะคะ